ฟังเพลงฮักสาวนาจาน เขาลือกันว่านาจานสาวสวย ใครเห็นเป็นต้องงงงวย ว่าเธอสวยจริงๆแล้วนั้น ถ้าได้เห็นชม ทุกคนต้องชมว่าสวยระวัน จนเก็บเอามาใฝ่ฝัน หลงรักเธอนั้นแม่สาวนาจาน นาจานบ้านม่วง ว่าเด็ดดวงไม่แพ้เรณู ใครเห็นชมตรู่ ว่าแลดูน้องสวยไม่ส่าง ผิวบางร่างสวย ไว้ผมมวยสวยอย่างผู้ไทย พี่แทบอดใจไม่ไหว หลงรักซ้ำไวสาวผู้ไทยบ้านนา กุหลาบบ้านป่า ถึงแม้เกิดจากท้องนา ไม่คิดเลยว่า สวยงามอะไรเช่นนี้ แสงแดดแผดเผา ผิวสาวเจ้ายังสวยดี น้องช่างสง่าราศี หลงรักคนดีแม่สาวนาจาน